หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ต่ำกว่า 10 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีซึ่งเป็นที่มาของการผ่อนคลายมาตรการต่างๆที่จะเริ่มขึ้นตั้งแต่
พี่น้องชาวไทยนะครับ เรายังคงตัวเลขที่ 6นะครับ 6 คน 6 รายที่ได้เพิ่มขึ้นมา นะครับซึ่ง ทำให้ตัวเลข ยอดสะสมผู้ป่วยยืนยันไป 2,966นะครับ
3 พฤษภาคมเป็นต้นไป
แล้วก็ผู้ป่วยที่หา
รวมถึงการเปิดให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติย้ำว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกแห่ง
การเป็นกีฬาประเภทคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าไปเล่นในที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกอย่างนี้ก็ห้าม ก็หลักการก็ง่ายๆเท่านั้น
ยังมีอำนาจในการสั่งห้ามจำหน่ายได้หากพบการละเมิดข้อห้ามหรือมั่วสุมจนเกิดการแพร่เชื้อโควิด -19 ซึ่งเจ้าหน้าที่มีอำนาจตักเตือนและดำเนินคดีได้หากพบการมั่วสุมกันในที่พักอาศัย
เพราะฉะนั้นก็เป็นการสถานที่ สวนสาธารณะก็จะเปิด ด้วยเหตุผลเดียวกันให้เดินได้ให้วิ่งได้ให้ปั่นจักรยานได้เป็นต้นนะครับ แต่ว่ากิจกรรมที่รวมให้ซื้อกลับบ้านได้ ท่านก็ไปบริโภคภายในบ้านในสมาชิกในครอบครัว แต่ก็อย่าถึงในลักษณะมั่วสุม เพราะว่าการมั่วสุมจะไปผิดข้อกำหนดในลักษณะอื่นอีก ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีสิทธิ์ที่จะไปตักเตือนหรือดำเนินคดีได้ในกรณีของการมั่วสุม เพราะฉะนั้นแต่ถ้าการมั่วสุมมีแบบนี้หลายๆ ครั้งเข้าหลายๆพื้นที่เข้า มันก็จะกลายเป็นว่าการจำหน่ายสุราเป็นต้นเหตุของการมั่วสุม มันก็จะนำไปสู่ว่าอาจจะต้องจำกัดหรืองดการขายสุราในที่สุด เพราะฉะนั้นก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับว่าถ้าไม่อยากจะถูกห้ามปรามเพิ่มเติมจากนี้ก็คงต้องให้ความร่วมมือคนหมู่มากก็มีคำถามว่า
ขณะที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครมีมติปรับมาตรการคลายล็อกสถานที่ต่างๆให้สอดคล้องกับมาตรการของรัฐบาล
รำไทเก๊กทำได้ไหม คำตอบคือได้แต่ว่าต้องจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม
โดยเฉพาะร้านอาหารจากเดิมให้เว้นระยะ 2 เมตรแต่อนุโลมให้เหลือ 1-1.5 เมตรโดยมีฉากกั้นห้ามให้บริการอาหารบุฟเฟ่แบบตักรับประทานเองส่วนคลินิกและสถานพยาบาลเปิดได้ยกเว้นคลินิกเสริมความงาม
ก็อาจจะต้องพอสมควรแล้วก็ต้องรักษาระยะห่างอาจจะต้องใส่หน้า
โดยหลังจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยของโซนซูเปอร์มาร์เก็ตภายในศูนย์การค้าสยามพารากอนพบว่าภาพรวมเป็นไปด้วยดีพร้อมระบุการอนุญาตให้จำหน่ายสุราเนื่องจากรัฐบาลต้องการให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแต่ไม่สนับสนุนให้มาสังสรรค์กันดังนั้นต้องดื่มเฉพาะในเคหสถานเท่านั้น
เราก็พบว่า ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ก็มีการเตรียมการดีพอสมควรในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีข้อสังเกตเพิ่มเติมในเรื่องของความพอเพียงของ อุปกรณ์ทำความสะอาดของเจลล้างมือ ของการ พยายามกระจายผู้ใช้บริการไม่ให้อยู่ใกล้ชิดกันเกินกว่าที่ควร แล้วก็รวมทั้งได้ให้คำแนะนำในการดูแลในภาพรวมทั่วๆไปด้วยครับ
ขณะที่รัฐบาลขอความร่วมมือประชาชนที่เดินทางออกต่างจังหวัดปฏิบัติตามข้อห้ามของทางจังหวัดอย่างเคร่งครัด อย่างจังหวัดนครราชสีมาที่มีคำสั่งให้ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง 10 จังหวัดต้องรายงานตัวต่ออาสาสมัครหมู่บ้านภายใน 24 ชั่วโมงและกักตัวอยู่ในที่พัก 14 วัน